สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินเฟิร์นนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นมาตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ หรือว่าตามข้อความที่ลูกค้านะคะ inbox เข้ามานะคะว่ามี Civic ไหมแอดมินมาตอบให้เลยนะคะว่ามีค่ะ คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ HONDA Civic นะคะ และลูกค้าก็ถามต่อว่ามีรูปภาพไหม เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นมาทำเป็นวิดีโอให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก กระจังด้านหน้าของรถเลยนะคะ กระจังด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ไฟ อ่าดีไซน์ออกมาสวยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างของรถเลยนะคะ ไปเลย ด้านข้างของรถ ตรงกระจกนะคะ ตรงนี้ มีกล้องมองหลังนะคะ เห็นไหมคะ เเดี๋ยวแอดมินนะคะ จะพาไปชมด้านท้ายของรถต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงล้อ แม็กค่ะ อันนี้คือแม็กจากโรงงานเลยนะคะ แบบสวยๆเท่ๆเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะอ่าตรงนี้ติดสปอยเลอร์นะคะ เรียบร้อย มีไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ตรงนี้นะคะ มีกล้องตรงนี้ด้วยอ่าเซ็นเซอร์ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ อ่า เวลาจะถอยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่ชนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องตามเข้าไปด้านในเลยนะคะ ค่ะ ก่อนเข้าไปนะคะ เราจะเปิดประตูรถ อ่า เห็นกระจกไหมคะ อ่า สะดวกสบายมากเลยค่ะ ถ้าเราล็อกรถนะคะ มันก็จะพับให้เราเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปด้านตรงนู้นเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะลำโพงนะคะ แล้วก็แอร์ค่ะ คอนโซลหน้ารถสีดำกว้างนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็แอร์คู่ด้านหน้า หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว นี่คือระบบแอร์นะคะ ปรับ ระบบเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และอีกอย่างเห็นไหมคะ เห็นไฟไหม เรามีไฟไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาที่พวงมาลัยเลยค่ะ ฟังก์ชันจัดเต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้เข้ามาใกล้ๆเลยก็ได้ นี่คือปุ่ม Push Start นะคะ ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะตรงนี้นะคะเป็นที่วางของนะคะ วางแก้วน้ำนะคะสำหรับสายคาเฟ่นะคะ ชอบไปคาเฟ่กันอ่าสายไหนก็ขับได้นะคะคันนี้ ตรงนี้นะคะเป็นที่ใส่ของของเรานี่ไง แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่ ที่ชาร์จอ่าสะดวกสบายมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวตามแอดมินไปด้านนอกเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะคะ ถ้าอยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคานะคะ ต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ